สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสาธิตวิธีการเขียนตู้นะฮะ ซึ่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับแล้วก็เป็นงานที่นักศึกษา ที่เรียนออกแบบตกแต่งภายในหรือมัณฑนศิลป์เนี่ยก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เราก็จะมาดูกันเลยนะครับผมจะใช้ ตู้เสื้อผ้านะฮะตามแปลนที่เคยได้ให้ไปตู้นี้นะครับนะมาสาธิตให้ดูนะครับ เริ่มกันเลยแล้วกัน ผม ใช้สี่เหลี่ยมนะครับ เขียนตาม พื้นที่แปลนนี้นะครับ เขียนไปแล้วสี่เหลี่ยมแล้วก็ยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมาจะชนฝ้าก็ได้นะนักศึกษาก็ต้องเช็คดูว่าฝ้าของเราเนี่ยมันสูงที่เท่าไหร่ นะครับ อันนี้ผม กำหนดไว้ที่สองเมตรหกสิบนะครับ ความสูงที่สองเมตรหกสิบ นะ ความกว้างตอนนี้นะฮะ กว้างเมตรเก้าสิบนะฮะสูงสองเมตรหกสิบ เอาละกว้างเมตรเก้าสิบเนี่ยนะครับนักศึกษาก็ควรจะต้องวางแผนก่อนว่าตู้ใบนี้ นะฮะ จะ แขวนอะไรและเก็บอะไรบ้างนะครับนะ ผมก็ใช้คำสั่ง offset นะ offset เข้ามาจุดหนึ่งคือสิบเซนนะครับ ผมเลือกเฟสด้านนี้นะ แล้วก็ใช้ push pull ดันเข้าไป ถ้าดันเข้าไปจนขึ้น on face มันจะทะลุนะฮะเพราะตู้เนี่ยลึกที่หกสิบเซนนะ นะ เราก็จะพิมพ์แค่จุด ห้า เจ็ดอ่าผมเอาประมาณนี้นะฮะให้เหลือเอ่อความหนาของหลังตู้อยู่ที่สามเซนนะครับ เสร็จแล้วผมก็ใช้ push pull ทีดันนะดันผนังด้านข้างของตู้นะดันจากภายในนะฮะ ดันเข้าไปข้างละจุดศูนย์เจ็ด ปั๊บอ่า เพื่อให้เหลือความหนาของไม้ข้างตู้เนี่ยที่ข้างละสามเซนนะ จุดศูนย์เจ็ดนะนะโอเคได้ตามนี้ละนะครับเสร็จแล้ว make group ทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สามคลิกขวา make group นะเอาละได้ในนี้แล้วนะฮะอันนี้เราเห็นสเปซภายในแล้วนะครับทีนี้เราวางแผนไว้อย่างไรนะนักศึกษาอาจจะต้องใช้การสเก็ตในกระดาษก่อนนะเพื่อว่าเราจะได้วางแผนได้ถูกว่าตู้ใบนี้เราจะบริหารพื้นที่มันอย่างไรข้างในนะฮะสำหรับผมนะฮะสำหรับผมผมจะแบ่งช่องนะฮะจะมี ช่องสำหรับแขวนชุดยาวนะฮะชุดยาวที่เป็นชุดแสกชุดโค้ทชุดอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่อาจจะมีไม่เยอะเราเพราะนั้นเราจะแบ่งไว้ สัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับเสร็จแล้วอีกข้างหนึ่งเนี่ยผมก็จะมีราวแขวนเสื้อนะครับแล้วก็แขวนกางเกงนะเป็นราวแขวนแบบสองชั้นนะอ่าผมเอาประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมก็จะแบ่งชั้นตรงนี้ก่อน หนาที่ สาม เซนจุดศูนย์สาม enter คลิกขวา make group นะครับ จะสังเกตว่าผมก็จะเขียนเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมตลอดเลยนะ อ่าผมก็จะดึงออกมาที่ สัก จุด หก enter นะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้ว ผมก็จะทำแผ่น หนาที่ สาม เซนเหมือนกันจุดศูนย์สาม enter คลิก สาม ครั้งคลิกขวา make group นะ ลากขึ้นมานะฮะลากขึ้นมาเท่าไหร่ดี เอาละ เอาที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ละกันเมตรแปดสิบนะเมตรแปดสิบ ที่ขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยนะฮะเพราะว่า ผมกำหนดว่าราวแขวนเนี่ยราวแขวนข้างบนเนี่ยจะต้องอยู่ที่ประมาณความสูงจากตู้ขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเมตรเจ็ดสิบนะครับเพื่ออย่างน้อยเนี่ยให้ user หรือคนที่ใช้เนี่ยสามารถเอื้อมมือขึ้นมาหยิบเสื้อผ้าที่แขวนไว้ได้นะครับเพราะถ้าสูงเกินไปเนี่ยนะฮะ เขาจะหยิบไม่ถึงนะครับซึ่งก็เป็นการออกแบบที่ล้มเหลวเพราะใช้งานไม่ได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไว้ที่ประมาณเมตรเจ็ดสิบนะครับหรือตามแต่สเกลของอสัดส่วนของผู้ใช้งานนะครับ โอเคผมจะได้ประมาณนี้แหละสมมุติ ช่องบนนี้ผมจะไว้เก็บของที่ นานๆอาจจะใช้ทีนึงหรือคุณผู้หญิงอาจจะเก็บกระเป๋าเก็บอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอาละ <coughs> ซึ่งจริงๆแผ่นนี้เนี่ยนะฮะเราอาจจะหดมาให้อยู่ตรงนี้พอดีแล้วเปิดช่องนี้กว้างก็ได้นะครับหรือใครจะทำแบ่งแบบนี้ก็ได้นะไม่ผิดนะฮะ เอาละผมก็จะ ไปเลือกเชฟแล้วเปลี่ยนเป็นวงกลมนะครับเปลี่ยนเป็นวงกลมเนี่ยผมก็จะมาอ้างอิงตรงนี้เลยจุด mid point ตรงนี้นะฮะขึ้นเลยนะ ลากเขียนวงกลมขนาดจุดศูนย์หนึ่งห้า enter นะครับจุดศูนย์หนึ่งห้านะฮะเสร็จแล้วผมก็จะครอบ แบบนี้ แล้วก็ลากลงมาสัก สิบเซนนะจุดหนึ่ง enter นะครับ แล้วก็ใช้ push pull ดึงปั๊บนะดึงให้มาอ้างอิงเส้นนี้เลยนะฮะเส้นนี้นะขอบตู้ด้านนี้ปั๊บนะแล้วเราพี่ก็ไปดูเขาชนชนขอบตู้นี้พอดีนะฮะ โอเค อันนี้เสร็จแล้วเราก็ต้อง make group ด้วย หนึ่ง สอง สาม คลิกขวา make group นะฮะ เอาละ <coughs> ผมได้ชั้นบนแล้วเดี๋ยวผมจะทำชั้นล่างนะครับผมก็เลือกวัตถุชิ้นนี้ไว้แล้วนะฮะกดชิปค้างไว้นะครับแล้วก็เลือกแผ่นนี้ด้วยนะครับเป็นการเลือกทั้งสองอันนะฮะ เสร็จแล้ว เลือกอ่า control อ่าเลือก move นะครับแล้วกด control นะครับให้เป็น copy ลากลงมาเห็นไหมฮะลากลงมา ลากลงมาเท่าไหร่ดีนะหนึ่งเมตรหนึ่ง enter นะฮะ อ่าได้แล้วผมก็ใช้ตลับเมตรมาวัดดูตรงนี้ โอเค ประมาณนี้ได้แล้วนะครับ <coughs> ส่วนข้างนี้นะ ส่วนข้างนี้ไม่มีนะ จริงๆข้างนี้ไม่มีนะ เพราะว่ามันจะสุดแค่ตรงนี้นะ ผมจะ ปรับที่ สไตล์นะฮะ แถบสไตล์อันนี้นะฮะ ผมจะปรับเป็น X-ray นะครับ แล้วผมก็จะเลือก ชิ้นนี้ กดชิปค้างไว้แล้วก็เลือกชิ้นนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็กดที่คีย์บอร์ดนะ S นะครับ หรือคำสั่ง Scale ผมจะเลือกจุดตรงกลางตรงนี้ ครับ คลิกเลือกนะฮะ แล้วก็ดันเข้าไปให้อ้างอิงขอบขอบของไม้แผ่นนี้นะฮะ ขอบของไม้แผ่นนี้นะฮะ นะ อันนี้นะฮะ ขอบนี้นะฮะ สังเกตดีๆนะ แล้วก็คลิกซ้ายปั๊บจบ นะ อ่า แล้วก็ไปปรับ ที่สไตล์นะ ปิด X-ray ไปนะ แล้วลอง Orbit มาดูนะฮะ เห็นไหมฮะ อ่า ง่ายมาก เห็นไหมฮะ แค่นี้ได้แล้วนะครับ ได้แล้วตู้เสื้อผ้านะครับ ส่วนเสื้อผ้าที่อยากจะแขวนถ้าใครเวลา render นะฮะ แล้ว render ด้วย Vray หรือว่า Enscape หรือว่าอะไรก็แล้วแต่อยากได้เสื้อผ้าสวยๆ เพื่อเปิดตู้โชว์เนี่ย คุณก็ไปโหลดใน Warehouse มาใส่นะครับ หรือใครไม่ใส่จะใส่หน้าบานเลยก็ได้นะ ใส่หน้าบานเลย โอเค แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ ผมทำตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันไขว้กันอยู่นะ มันไขว้กันอยู่ ผมก็จะใช้คำสั่งในแถบ Solid นะฮะ ผมก็ไปเปิด View Toolbar นะครับ นะ Solid Tool อ๋อ เปิดไว้แล้วนี่นะฮะ ขอโทษที Solid Tool อยู่นี่นะครับ ผมก็ใช้คำสั่งนี้เลยฮะ Outer Shell นะ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ อ่า เรียบร้อยนะฮะ แค่นี้เขาก็เป็นชิ้นเดียวกันแล้วนะครับ เสร็จแล้วจะ make group ก่อนก็ได้นะฮะ ครอบแล้วก็ make group สักทีหนึ่งนะครับ เอาขอโทษ make group อ่า อันนี้นะฮะ โอเค ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนทำหน้าบานนะครับ ทำหน้าบาน ตู้ใบนี้กว้างเมตรเก้าสิบนะฮะ ถ้าทำหน้าบานเนี่ยผมคิดว่าเราจะแบ่งช่องนี้ไปเลยหนึ่งบานนะครับ แล้วก็ สองช่องนี้อีกสองบานนะครับ ถ้าเราจะแบ่งให้เท่าๆกันนะครับ เราก็ใช้ลายมาเขียน ตรงนี้ เขียนทับเข้าไปนะฮะ เขียนทับเข้าไปเส้นนี้นะครับ คลิกที่เส้นนะฮะ นะ แล้วก็คลิกขวา เลือกคำสั่ง divide นะครับ นะ แล้วก็เลื่อนเมาส์นะ ให้ ให้จุดเนี่ยขึ้นนะ แบ่งเป็นสามช่วงนะ หรือไม่ก็มองที่มุมล่างขวานะ ตรงช่อง segment นี่นะ พิมพ์ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ segment เนี่ยพิมพ์สามเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ enter นะ เท่านี้นะ เท่านี้เขาก็จะแบ่งให้แล้วนะ เราคลิกเส้นนี้ใหม่นะ เห็นไหมฮะ เขาจะแบ่งช่วงละนะ นะฮะ มันจะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินนะฮะ เอาละ ผมได้ช่วงนี้ละนะ ผมก็เอา เชฟมาเขียน เริ่มตรงนี้ สุดบานนี้เลยก็ได้นะครับ อ่าโอเค ส่วนเส้นนี้ผมลบทิ้ง เส้นนี้ลบทิ้งเหมือนกันนะครับ ได้สี่เหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะฮะ ได้สี่เหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดึงให้เขามีความหนา หนาที่จุดศูนย์สามคือสามเซนนะครับนะเสร็จแล้วก็หดข้างบนลงไป หดข้างบนลงไปสิบเซนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ดึงเขาขึ้นมานะดึงเขาขึ้นมาสัก จุดศูนย์เจ็ดอ่าประมาณนี้นะครับ นะ เสร็จแล้ว นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะทำ offset ขอบมัน นิดนึงนะฮะ เพื่อให้มันเว้นระยะรอยต่อกับบานที่จะสร้างต่อไปนะฮะ นะเพื่อที่ว่าเวลาเรา render ด้วย Vray เนี่ย มันจะได้เห็นเอ่อเห็นร่องเห็นรอยต่อนะจะดูมีความสมจริงมากขึ้น เพราะถ้าเกิดว่าไม่เว้นขอบเนี่ย เวลา render ด้วย Vray เนี่ย มันจะต่อกันเป็นเซตเป็นแผ่นเดียวกันหมดเลย ซึ่งดูไม่เห็นระยะของหน้าบานนะครับนะผมจะใช้วิธีนี้นะฮะในการ สร้าง ระยะความห่างของมันนะ โดยการใช้คำสั่ง offset นะ ห้ามิลนะครับ offset สักห้ามิลนะ แล้วก็ ส่วนนี้ก็ดันเข้าไป ขอโทษนะ ดันเข้าไป นะประมาณนี้ นะ อ่า แบบนี้แล้วกันนะครับ ก็จะมีขอบอยู่นะ ส่วนพื้นผิวด้านนี้นะฮะ นะใครจะใส่ลวดลายอะไรก็แล้วแต่หรือจะเว้นร่องจะใส่คิ้วจะทำลูกฟักนะ แล้วแต่ดีไซน์นะครับ ส่วนผมผมจะใส่เป็นลายไม้นะ เป็นบานลายไม้ ซึ่ง ตอนนี้ นะฮะ เรามาดูแถบ default tray นะฮะ ในแถบ material เนี่ยนะ ลายไม้ของ เอ่อของ Sketchup ที่เขาให้มาเดิมๆเนี่ยไม่ถูกใจไม่ถูกใจผมนะครับ ผมจะไปเอาลายไม้อันใหม่ที่เคยได้โหลดมาแล้วนะครับนะแล้วก็เคยได้แนะนำนักศึกษาไปแล้วว่า โหลดอย่างไรเข้าไปดูที่ไหนนะฮะผมก็จะมาคลิกที่ create material นะครับ นะแล้วก็มาคลิกที่แฟ้มนี้นะฮะ browse นะหาที่อยู่ material ที่เรามีอยู่นะ ของผมอยู่ที่ desktop อ่าอันนี้ นะอันนี้ผมโหลดมาจากของ Wilson Art นะตัวนี้ นะ แล้วผมก็เลือกแล้วก็ Open ไปนะมาแล้วนะฮะตัวนี้นะฮะ อ่า เสร็จแล้ว นะ ผมก็เลือก อ๋อขอโทษนะเราต้องคลิกโอเคนะครับ อ่าทำไมไม่ยอมเทให้ผมล่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ามาแล้วนะฮะ ทีนี้ตอนนี้ลายเป็นลายตรงนะฮะลายเป็นลายตรงแบบนี้นะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าลายเนี่ยมีช่วงรอยต่ออยู่นะฮะผมก็จะมา edit นะครับปรับจาก จุดสามเป็นสักอลองเป็นหนึ่งเมตรดูก่อนอ่าผมปรับเป็นหนึ่งเมตรเลยลายขยายเพิ่มขึ้นนะ อ่า โอเคนะ ถ้าลายยังไม่ถูกใจเราคลิกขวาได้นะครับแล้วเลือก texture นะคลิกขวาที่ตัวลายนะเลือกไปก่อนคลิกซ้ายก่อนหนึ่งครั้งที่แล้วคลิกขวาเลือก texture position นะ แล้วเราก็หมุนปรับลายนะ ไม่อยากได้ลายแนวตั้งนะอยากได้ลายแนวนอนเราก็หมุนเลยนะ สเกตปั๊บนะ อ่าได้แล้วแบบนี้นะพอได้แล้วแบบนี้ปุ๊บ ผมก็คลิกซ้ายสามครั้งคลิกขวา make group นะใครจะใส่ลายให้เป็นแบบเต็มทั้งบานนะก็ได้นะหรือจะใส่แค่ผิวหน้าอย่างของผมอย่างนี้ก็ได้นะไม่ผิดนะฮะ แล้วแต่ดีไซน์นะครับหรือใครจะเดินขอบสแตนเลสอีกก็ได้นะฮะ นะเสร็จแล้วพอผมได้ตามนี้นะฮะผมก็ใช้คำสั่ง move นะแล้วกด control นะเป็นการ copy นะไปวาง อ่าเป็นตู้บานเปิดสามบานเท่าๆกันนะฮะ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว นะ นะถ้าลองเปิดดูก็คลิกที่บานแล้วลอง hide ดู นะเราก็เห็นรายละเอียดข้างในนะ เรียบร้อยครับ นะ ตู้ใบนี้นะเสร็จแล้ว